สาม ข้อควรระวังถ้าเกิดไม่อยากล้างพอร์ตในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะมีอะไรบ้างไปดูกันนะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับผม The Forex Man อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีแนวคิดแล้วก็เขาเรียกว่า mindset ดีๆนะมาแบ่งปันเพื่อนๆนักเทรดทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือเก่าหรือมือใหม่ก็อาจจะฟังแล้วเป็นความรู้ก็ได้นะครับผม ก็คือ สาม ข้อระวังฮะ ถ้าเกิดไม่อยากล้างพอร์ตในปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือสิ่งที่ผมอยากจะมาแบ่งปันวันนี้คือมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญนะว่า การเทรดเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เทคนิคอย่างเดียว เทคนิคดีอย่างเดียวมันมันเป็นที่แนวคิดเป็นที่วิธีการที่ mindset ของเราด้วย ถ้าเกิดเรามีวิธีการที่ถูกต้องวิธีทำผมเชื่อว่ามันถูกต้องแน่นอนฮะแต่ว่าก่อนที่เราจะแบบว่าเราจะลงมือทำแบบควรจะมาดูวิธีคิดกันว่ามีวิธีคิดยังไงนะครับ ซึ่งวันนี้แหละนะฮะว่า สาม เรื่องที่ผมอยากจะมาแนะนำเนี่ยถ้าเกิดไม่อยากล้างพอร์ตเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะว่าการเทรด Forex ก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีความเสี่ยงแล้วก็ผันผวนสูง ถ้าเกิดเราไม่ควบคุมตัวเองดีๆเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงที่จะล้างพอร์ตสูงนะครับ โอเค เข้าสู่ข้อแรกเลยนะครับมาดูหน้าจอผมเลยนะอ่ะไม่รู้ว่าออเดอร์นี้เสียกี่เปอร์เซ็นต์ หลายคนเป็นเยอะนะเป็นเยอะ หลายคนไม่ได้ฉุกคิดว่าถ้าเกิดมันเสียจริงๆเนี่ย เสียกี่เปอร์เซ็นต์วะ ผลที่ตามมาคืออะไรไหมผลที่ตามมาคือเราไม่รู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเสียไปแล้วเนี่ยควรจะเอาคืนกลับมาให้มัน cover เนี่ยอีกกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะได้คืน คือข้อนี้คุณอาจจะไม่ล้างก็จริง แต่ว่าพอร์ตคุณอาจจะไม่โตหรือติดลบเลยก็ได้นะครับ โอเคป่ะ ข้อนี้ก็คือสำคัญ คือเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของการใช้ lot size หรือเอ่อการคำนวณล็อต ผมมีวิดีโออยู่แล้วลองลงไปย้อนดู ผมเคยจำได้ว่าผมถ่ายไว้นะครับ อ่ะโอเค คุณต้องรู้ว่าออเดอร์เนี่ยคิดก่อนเลยว่าก่อนเข้าออเดอร์คุณคิดก่อนเลยว่าเฮ้ยถ้าเกิดโดน stop loss เนี่ยเสียกี่เปอร์เซ็นต์วะตรงนี้คุ้มเปล่าคุณบอกว่าเสียประมาณสักเท่าไหร่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่คุณปรากฏว่าเวลาคุณทำกำไรคุณทำกำไรได้กลับมา สองเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย เนี่ยมันจะไม่คุ้มกัน คุณต้องลองวางแผนดีๆนี่คือเป็นแนวคิดให้คุณลองไปฉุกคิด เป็นเป็นพอร์ต health check แล้วกันคลิปนี้เป็นพอร์ต health check ของคุณเลยนะว่าเฮ้ยเอาไปสำรวจพอร์ตตัวเองว่าเป็นอย่างนี้หรือเปล่าวะถ้าเกิดเป็นก็รีบแก้ไขซะสิ่งสำคัญมากข้อนี้นะครับอ่ะต่อไปทนขาดทุนแต่ไม่ทนกำไรมีนะมันมีอาการนี้เยอะนะ เวลาขาดทุนโอ้โหติดลบไม่มีตั้ง stop loss นะบางคนไม่ stop loss ด้วยทนอยู่นั่นแหละ นะครับแต่เวลากำไรเวลามันกลับมาบวกนิดนิดหน่อยแล้วแบบว่าไม่ยอมทนทั้งที่มันจะถูกทางเลยนะกราฟเหมือนจะถูกทางราคาเหมือนจะไปดีแล้วแต่กลับไม่ทนแต่แปลกเวลาติดลบเนี่ยติดได้เยอะ บางคนนะติดได้เยอะแต่ว่าเวลาถูกทางแล้วทนได้นิดเดียวสรุปว่ามันก็เป็นการเสียโอกาสไปนะบางทีถือติดลบมาก็นานเฮ้ยเวลาเฮ้ยมันเหมือนจะถูกทางแล้วแต่ก็กลับปิดมันไปดังนั้นในกำไรมันก็ ค่อนข้างจะมาช้านะบางคนว่าอาจจะอาจจะไม่คุ้มทุนถึงขั้นเสียทุนไปเยอะอย่างเงี้ยแต่ได้ถือกลับมาไม่ครบทนกำไรไม่ได้ มันก็พอร์ตไม่โตถึงขั้นแบบบางคนก็ cut cut ค่อยๆ cut loss ไปเรื่อยมันก็ล้างพอร์ตได้นะข้อนี้ต้องสำคัญมากเลย เวลาถูกทางแล้วพยายามคิดว่าเรื่องมันถูกทางแล้วลองถือทนให้มันทนให้มัน cover กำไรให้กำไรมัน cover กับที่ขาดทุนไปจะดีที่สุดนะฮะ นี่ต้องฝากไปเช็คด้วยนะว่ายังเป็นงี้หรือเปล่าวะติดลบได้นานแต่กำไรนิดหน่อยปิด <laughs> สิ่งสำคัญนะมันไม่ใช่แบบผมอาจจะดูแบบตลกแต่ว่าบางทีเป็นเรื่องซีเรียสก็มีนะ เนาะประมาณนี้แล้วกันนะข้อนี้เนี่ย อ่ะ ผ่านนะผมหวังว่าคนจะเข้าใจในข้อสองนะข้อหนึ่งข้อสุดท้ายนะอยากจะมาแบ่งปันแชร์สำคัญมากนะครับหวังว่าราคาจะกลับมาให้เรา เป็นไหมหวังว่าราคาจะกลับมาบวกให้เราเพราะตลาด Forex ผมบอกแล้วว่า ผมพูดไปในหลายคลิปแล้วว่า นะครับมันไม่มีทางที่จะบวกให้คุณง่ายๆ มันไม่มีทางที่จะกำไรให้คุณง่ายๆในวันภายในวันนั้นเลยถ้ากำไรไปมันก็โชคดีแต่วันไหนมันเอาจริงแล้วคุณอาจจะเสียกำไรไปทั้งหมดเลยก็ได้ นี่คือเรื่องจริงนะเพราะว่าผมเจอมากับตัวพูดอย่างนี้เลยดีกว่าทุกคนเป็นหมดนะอยากจะให้คำนึงข้อนี้ไปด้วยว่าเฮ้ยเราอย่าปล่อยเวลาเราติดลบแล้วเนี่ยคนมี stop loss ผม ถึงแม้มันจะโดนแต่ว่าคุณวางแผนไปแล้ว stop loss ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวมันเป็นการวางแผนของเรามาว่าเรายอมได้ที่เท่าไหร่ นะครับ อย่าปล่อยให้ออเดอร์ของเราเป็นไปตามยถากรรม บางคนโอ้ปล่อยถูกลากลงไป stop loss มันก็ไม่มีนั่นแหละออเดอร์คุณเริ่มเป็นเป็นยถากรรมแล้ว คุณไม่ไม่ใช่คนควบคุมแล้ว คุณตั้ง stop loss แสดงว่าคุณกำลังควบคุมมันอยู่จำไว้นะคุณกำลังควบคุมออเดอร์นั้นอยู่ถ้าเกิดคุณไม่ตั้งตลาดกำลังควบคุมออเดอร์นั้น โอเคปะบางคนไม่อยาก stop loss ผมเข้าใจ มันไม่มีใครที่อยากจะขาดทุนหรอกผมเองก็เช่นกัน แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ตั้งแล้วเนี่ย ออเดอร์เราปล่อยไปตามน้ำเหรอไม่ใช่ถ้าเกิดกำไรก็ดีไปแต่ว่าถ้าเกิดขาดทุนแล้วเนี่ย คุณจะทำยังไงกับมันนะครับโอเคเนาะคุณลองเอาสามข้อนี้ไปเช็คดูนะข้อหนึ่ง อ่ะทวนอีกทีหนึ่งข้อหนึ่ง คุณต้องรู้ว่าออเดอร์นั้นเสียกี่เปอร์เซ็นต์เวลาคุณเอาคืนมันจะได้เอาคุณคุณจะได้เอาคืนมันถูกนะฮะ โอเค ทนขาดทุนแต่ไม่ทนกำไรถ้าเกิดมันถูกทางจริงแล้วเนี่ยคุณก็ถือให้มัน cover แค่นั้นเองนะกำไรมันก็เริ่มมาแล้วนะครับ โอเค ข้อสามอย่าไปหวังว่าราคามันจะกลับมาคิดอย่างนี้เลยนะอย่าไปหวังว่าถ้าเกิดมันติดลบเนี่ย ทุกคนหวังแต่ว่าอย่าไปหวังมากให้เราตั้ง stop loss เผื่อไว้ด้วยนะครับให้เราตั้ง stop loss เผื่อไปด้วยมันเป็นสิ่งสำคัญ โอเคเนาะ นี่แหละสามข้อนี้เอาไปเฮลเช็คกับพอร์ตตัวเองกับ mindset ของตัวเองว่าเฮ้ยเรามีความคิดอย่างนี้หรือเปล่าถ้าเกิดมีก็รีบปรับรีบแก้เรื่องพวกนี้อาจจะเปลี่ยนกันได้ เอ่อไม่ง่ายแต่ว่าถ้าเกิดค่อยๆปรับไป มันก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแล้ววิธีทำมันจะถูกต้องนะฮะ เพราะเทคนิคอะไรบอกว่าทุกคนก็เรียนมาเยอะทุกคนก็เป็นหมดแต่ว่า บางทีวิธีคิดอาจจะต้องมาก่อนแล้ววิธีวิธีทำเทคนิคมันตามมาทีหลัง นะในการลงทุนโอเคเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้นะรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผม The Forex Man ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจดีให้ผมได้ทำคลิปดีต่อไปนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ